เดี๋ยวเรามาดูฝ่ายตั้งรับกันบ้างครับ ฝ่ายตั้งรับตัวแรกเลยนะครับ Smoke ครับ Smoke คือเป็นอาชีพเป็นอาชีพเดียวนะครับ ที่มีแก๊สพิษนะครับ เป็น skill ของเขานะครับ เขาสามารถขว้างระเบิดแก๊สพิษ ให้ให้ตรงบริเวณนั้นมีแก๊สพิษอยู่ชั่วครู่หนึ่งนะครับ
I know what you're wondering.
ซึ่งแก๊สพิษเนี่ยเลือดลด ประมาณวิละยี่สิบนะครับ
What's in the canister?
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
I could tell you,
ถือว่าเป็นอาชีพ ที
but then I'd have to kill you.
่ ใน multiplayer เนี่ยใช้งานค่อนข้างยากครับ
I'm only mucking about.
ไม่ค่อยมี ใครใช้กัน เพราะว่า
Relax.
ควันของเขาเนี่ยเป็นควันเหลืองแจ๋เลยครับ ใครโดน เข้าไปก็หนีห่างแล้วครับ
As for what's in the canister,
จะมีประโยชน์ในด่านแคบๆนะ ครับ แล้วกดระเบิดถูกจังหวะนะครับ
it's best you don't ask.
ทำให้ไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่ใน multiplayer นะครับ แต่ว่าอาวุธของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ และมีปืนรองเป็นปืนกลด้วยครับ เหมือน Sledge นะครับ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์พอสมควรนะครับ อ่าโอเคอาชีพต่อไปนะครับ Mute นะครับ Mute เนี่ยจะเจอแทบจะทุกตาเลยนะครับใน multiplayer นะครับ เป็นเหมือนโลโก้ของฝั่งรับตั้งรับเลยนะครับ ซึ่งความสามารถของ Mute เนี่ยคือการวาง jammer นะครับ จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างไม่สามารถใช้งานได้ในระยะของ jammer นะครับ แม้แต่โดรนก็ตามนะครับ โดรนไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับ ถ้าวิ่งเข้าไปใกล้ๆจอก็จะเบลอนะครับ และยิ่งถ้าวิ่งเข้าไปถึงตัว jammer ของ Mute เลยก็จะดับไปเลยครับ จอซ่าไปเลยนะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ หรือแม้แต่ระเบิดแปะผนังนะครับ ก็จะผ่าน Mute ไปไม่ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์สุดๆเลยครับใน multiplayer เจอเกือบจะทุกตาเลยนะครับ และแต่พวกความสามารถดีๆ ปืนก็จะเบานะครับ แลกมาด้วยอัตราการลั่นที่สูงนะครับ เช่น เอ็ม พี ห้า นะครับ มี damage เพียง สามสิบสี่ เท่านั้นนะครับแต่ว่า fire rate จะสูงตามไปด้วยนะครับ ส่วนใหญ่พวกตัวที่มีความสามารถพิเศษดีๆเนี่ยปืนจะแย่ลงนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Castle Castle เป็น ฝั่งตั้งรับที่ความสามารถของเขาก็คือสามารถ barricade แบบของเขาเป็นเป็นแบบพิเศษครับ เป็น barricade กันกระสุนครับ สามารถทุบไม่ไม่สามารถทุบให้พังได้ ไม่สามารถยิงให้พังได้ ต้องใช้ระเบิดเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ใน multiplayer เนี่ย จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผู้คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้ระเบิดในการ breach เข้ามาอยู่แล้วนะครับ เอ่อเลยทำให้ barricade ของ Castle เนี่ยจะมีประโยชน์กับบางจุดเท่านั้นนะครับ และปืนก็ยังเป็นปืนที่ลั่นช้าแถม damage ก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะครับกับ Castle ตัวนี้ อ่าครับตัวต่อไปเพานะครับ ความสามารถพิเศษของเพาคือจะมีเครื่องตรวจจับการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งสามารถตรวจ จับ
In a life-threatening situation,
การเต้นของหัวใจในระยะใกล้ๆ
the average person's heartbeat can be upwards of one hundred seventy-five beats per minute.
ได้นะครับ บอกว่าศัตรูมาทาง ไหน เอ่อซึ่งใน multiplayer เนี่ย
A well-trained tango is able to stay cool. Keep calm.
ก็แทบจะไม่เห็นใครใช้ เหมือนกันนะครับ
Their heart rates can be seventy to a hundred beats per minute.
เพราะว่า มันสามารถตรวจได้ในระยะแบบใกล้โคตรๆนะครับ เลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครจะ
But by the time I'm done,
เลือกที่จะใช้เท่าไหร่
that number goes down to zero.
และที่สำคัญคือพี่แกไม่ใส่หมวกไม่ใส่ผ้าคลุมหน้าอะไรเลยครับ หัวนี่ขาวมาเลยขาวมาแต่ไกลเลยครับ โดนยิงโป๊ะเดียวนี่หัวแตกเลยครับ เห็นชัดมากนะครับในระยะไกล เลยแทบไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะครับ กับอาชีพนี้ อาอาชีพต่อไปครับคือ Doc นะครับ ซึ่งก็คือด็อกเตอร์นั่นเองนะครับด็อกเตอร์เนี่ยความสามารถพิเศษของเขาก็คือไม่ใช่ชุบชีวิตนะครับ เราแค่สามารถ
I've learned from experience that the place to save lives is in the field,
ทำให้ เพื่อน ลุกขึ้นมาได้ครับ ตอนที่เพื่อนเราโดนยิงล้มนะครับ
not an office.
สามารถให้เพื่อนลุกขึ้นมาได้จากระยะไกลนะครับ เขาจะมีปืนพิเศษอยู่ ซึ่งถ้ายิงไปตอนเพื่อนล้มเนี่ยเพื่อนจะลุกขึ้นมาทันที
And sometimes,
โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไป ช่วยนะ ครับ
the only way to save a life
ถามว่ามีประโยชน์ไหม ก็ ไม่เลยครับใน
is to take one.
multiplayer ก็แทบจะไม่เห็นใครใช้เลยครับ เพราะว่าเกมนี้ส่วนใหญ่พอล้มแล้วเนี่ยก็โดนซ้ำแทบจะทันทีเลยนะครับ โอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับ อาวุธเป็นอาวุธที่กระสุนเยอะแต่ลั่นเร็วอย่าง พี เก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ อาชีพต่อไปนะครับ Rook Rook นี่คือเป็นอาชีพที่ยอดฮิตพอสมควรนะครับ
I trust that the ceramic trauma plate I'm wearing
กับทีมตั้งรับ เพราะเป็นตัวที่เกราะหนามากครับ
will stop a three fifty-seven Magnum round traveling at four hundred ninety meters per second.
แล้วความสามารถพิเศษของเขาก็ คือ สามารถ วางเกราะเสริมให้เพื่อนในทีม เก็บได้ครับ
I trust myself not to move,
ตัว เขาก็เก็บได้ เพิ่มความถึกของเกราะขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับทำให้ทั้งทีมถึก
not to flinch.
ขึ้นนะครับ
I trust my teammates.
ความสามารถไม่ซับซ้อนครับ แต่ว่าจะเห็นคนใช้เยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าแค่ คนมาเพื่อนใน
And they trust me.
ทีมเก็บเกราะเราไปใช้เนี่ยเราก็ได้คะแนนแล้วนะครับ และปืนก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็น พี เก้าสิบ นะครับ ห้าสิบ นัดนะครับ อ่า มีโอกาสลั่นเข้าหัวสูงมากนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ว่าปืนอะไรเข้าหัวนัดเดียวตายนะครับ คนส่วนใหญ่จึงเลือกปืนที่กระสุนเยอะและอัตราการลั่นสูงไว้ก่อนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผม Kapkan นะครับ Kapkan เป็นอาชีพที่มีกับระเบิดนะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ
These soldiers think their training will keep them alive.
ซึ่ง ติดสามารถติด ไว้ตามหน้าต่างกำแพงได้ แต่
They break down doors and come through windows, weapons drawn.
เห็นคน เล่นใน multiplayer เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเหยียบหรอกครับ เพราะว่า
But it's too late.
กับดัก ของ Kapkan เนี่ย
They forgot the first rule of survival.
เอ่อเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับ เห็นแบบชัดมากครับ เห็นชัดแบบว่าเห็นมา แต่ไกลเลยครับทำให้ไม่ค่อยมีใครเหยียบเท่าไหร่
A real hunter always watches where he steps.
ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการปรับขึ้นนะครับ ซึ่งมีคนเรียกร้องหลายคนเหมือนกัน เพราะว่าเรียกได้ว่าความสามารถแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะครับ แต่ปืนเขาดีนะครับ อ่า เป็นปืนเหมือนรูปร่างคล้ายๆ เอ เค แบบนี้นะครับ มีความแรงน้อยก็จริงนะครับ ลั่นน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาไปเล่นจริงๆเนี่ย ปืนเนี้ยควบคุมง่ายมากครับ ยิงเข้าเป้าง่ายมาก และปืนสั้นก็แรงมากๆครับ นัดละห้าสิบแปดเลยนะครับ นี่นะฮะ เลยทำให้เป็นอาชีพที่เห็นคนเล่นบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็นานนะครับ กว่าจะมีคนมาเหยียบสักทีหนึ่งนะครับ กับระเบิดของเขาเนี่ย อาชีพต่อไปนะครับ ทาชันก้านะครับ ทาชันก้าจะสามารถวางป้อมปืนได้นะครับ เป็นป้อมปืนกลนะครับ วางแล้วอยู่กับที่ ซึ่งถามว่าถ้าเราใช้ป้อมปืนกลเราก็เป็นเป้านิ่งใช่ไหม มันก็ใช่ครับ แต่ว่า ท่ายืนของทาชันก้าเวลาใช้ป้อมปืนเนี่ย มัน เอ่อ มันจะย่อตัวลงนิดนึงครับ ซึ่งทำให้โอกาสที่เราจะโดนยิงหัวเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ในจุดดีๆนะ ไอ้ปืนเนี่ยแรงมากนะครับ ปืนในป้อมปืนเนี่ยใครใช้ก็ได้นะครับ และตัวเขาเองก็ยังมีปืนเหมือนแคปคานด้วยนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ดีมากนะครับ เป็นอาชีพที่มีประโยชน์ต่อฝ่ายตั้งรับเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเสียเปรียบในที่แคบนิดนึง เพราะว่าที่แคบเนี่ยไม่สามารถตั้งป้อมปืนได้นะครับ เลยยังไม่ค่อยเห็นมีใครใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตาไหนใช้แล้วได้พื้นที่ด่านดีๆเนี่ยก็โหดเอาเรื่องเลยครับ ตัวต่อไปนะครับ เยเกอร์นะครับ เยเกอร์เป็นอาชีพที่ สามารถบล็อกระเบิดที่เป็น projectile ต่างๆได้นะครับ ระเบิดขว้างด้วยมือเป็นแฟลชเป็นระเบิดจริงก็แล้วแต่นะครับ เครื่องของเขานะครับ จะทำการ
They said it could not be done.
ยิงระเบิดนั้นก่อนที่จะระเบิดนะครับ หรืออาจจะเป็นระเบิดของฟิวที่มันกระเด็นเข้ามานะครับ
They said it was designed for tanks.
ก็สามารถทำลายได้นะครับ มีประโยชน์ต่อทีม ตั้งรับนะครับ
They said I could not make it smaller and more accurate.
แต่อาจจะไม่ เห็นใครใช้เท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นอาชีพที่แบบว่า เก่งเก่งตามสถานการณ์นะครับ ระเบิดมือที่จะเจอเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอ ตอนไหนนะครับ
They were wrong.
เลยยังไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่กับอาชีพนี้นะครับ ส่วนปืนเนี่ยปืนค่อนข้างดีนะครับ เป็นเหมือน เอ็ม สี่ ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งลั่นเร็วนะครับ ถือว่าใช้ดีพอสมควรเลย มาถึงอาชีพสุดท้ายกันแล้วนะครับ ผมกับ Bandit ฝ่ายตั้งรับนะครับ Bandit เป็นอาชีพที่สามารถ ทำให้อุปกรณ์โลหะต่างๆนะครับ มีกระแสไฟฟ้า ช็อตได้นะครับ
I used to be undercover.
เขาจะมีแบตเตอรี่อยู่กับตัวนะครับ ซึ่งสามารถ
I did time.
ไปทำให้โลหะตรงไหนเนี่ยช็อตไฟฟ้าก็ได้นะครับ เช่น กำแพงเหล็กนะครับ
I had to give drugs.
ถ้าเราช็อตเราใส่สายฟ้าไว้กับกำแพง เหล็ก
I even had to kill.
เวลามีใครมาแปะระเบิดเขาก็จะเสียเลือดนะครับ แล้วระเบิดก็จะไม่ก็ จะถูกพังไปด้วยนะครับ
And I was so good at it that
ถูกช็อตพังไป หรือว่าถ้าเรา วางไว้กับลวดหนามที่พื้น
it got me a promotion.
ก็จะทำให้ใครเดินผ่านเนี่ยเสียเลือดได้นะครับ อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ ดีมากๆเลยครับ ถ้าหากเราแบบทำกำแพงช็อตไปอย่างเงี้ยครับ แค่เขาเดินตัวเฉียดกำแพงนิดเดียวเลือดก็ลดแล้วนะครับ และปืนก็ยังเป็นปืนที่นิ่งสุดๆครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยนะครับ อัตราการลั่นอาจจะไม่สูงมาก damage อาจจะไม่สูงมาก แต่เวลาไปใช้จริงแล้วนิ่งสุดๆครับ เล็งหัวง่ายมากๆนะครับ ปืนนี้ นับเป็นหนึ่งอาชีพที่ผมชอบมากเลยนะครับ กับ Bandit นะครับ อ่าโอเค เราพูดถึงอาชีพทุกอย่างครบกันแล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ คือเกมนี้ออกแบบอาชีพมาค่อนข้างได้ดีนะครับ ไม่มีตัวไหนไม่เก่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าบางตัวอาจจะเก่งบางสถานการณ์นะครับ อ่าและบางตัวเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้ได้ทุกด่านเลย เก่งทุกด่านเลย อย่างเช่น Thermite นะครับ Thermite นี่เจอแทบทุกตาเลยครับ เพราะว่าเราต้องการจะ breach กำแพงเหล็กเข้าไปให้ได้นะครับ หรือถ้าเป็นของฝั่งตั้งรับก็อาจจะเจอ Mute เนี่ยนะครับ Mute เนี่ยเจอทุกตาเลยครับทำให้โดรนใช้ไม่ได้เนี่ยมีปัญหากับฝ่ายบุกมากๆนะครับ อ่าผมถือว่าเกมออกแบบอาชีพมาได้ดีนะครับ แล้วในอนาคต Season Pass ก็จะมีอาชีพอื่นเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม